สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง
พานิชพัก Channel วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมอินเตอร์คอน
เตอร์คอน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
วันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟกันนะครับผม
เหมือนคนขายของมากกว่านะครับผม
เอาผมได้หมวกมานะครับนี่ใบนี้ครับผมเขาให้มานะครับ
นี่คือหมวกใหม่เหมือนกันค่ะหมวกใหม่ค่ะ
เสื้อก็เสื้อใหม่ครับทุกคน
วันนี้นะคะเราก็มาเล่น surfboard กันค่ะ เดี๋ยวไปดูราคากันนะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่
ไปครับไปครับไปครับ
ไปถ่าย1 นาทีตรงนู้น
ได้ค่ะ
ทุกคน
สู้สู้
ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเจอกับ สาวสวยๆผู้ชายหล่อๆกันนะครับวันนี้ครับผม
ไหนอะ
นู่นนู่น ไอ้นั่นน่ะหล่อมากเลยอะ
เธอพลาดแล้วหนึ่ง
นี่ไง
ไม่นู่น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 
โอ้ยบ้าเขา รีวิวค่ะ รีวิวค่ะ
อันนี้โอเค
อันนั้นค่ะ
อันนี้อะไร
<laughs> ทำหน้าทำตา
อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้ก็คือ mango with ผักชี อยู่จะใส่ผักชีมาทำไม มันไม่เข้ากันเลยนะ
อร่อยไหมครับ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เราไปอยู่ในทะเลนะครับ ถ้าเราตกจากน้ำปุ๊บตกจากบอร์ดปุ๊บเราจะมีสายตัวนี้ผูกกับข้อเท้าเราไว้ แล้วจะทำให้บอร์ดเนี่ยอยู่กับเรานะครับทำให้บอร์ดไม่ลอยเข้ามาที่ฝั่ง เพราะว่าบอร์ดจะมีน้ำหนักเบามากแค่เราตกจากบอร์ดครั้งเดียวโดนคลื่นหนึ่งลูก บอร์ดจะลอยเข้าฝั่งก่อนเลย แล้วตัวเราเนี่ยจะติดอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราไปเช่านะครับ เราควรจะมีสาย lead ให้ด้วย ร้านเช่าอุปกรณ์นะครับ จะต้องมีสายรัดข้อเท้าให้เราให้เราล้มจากกระดานได้เลย ทีนี้พอคลื่น
นิกสู้ๆ
<laughs>
เราอยู่ตรงนี้และย่อ เพื่อประคองเรา นี่เลย ขออีกสัก5 ครั้งเพราะให้กล้ามเนื้อเราจำได้นะคะ พร้อมนะคะ ไป เราทีนี้มองไปด้านหน้าเลยนะคะไปค่ะว่ายว่ายหนึ่งสองสามยืนค่ะ มองไปด้านหน้าถูกต้องแล้วพยายามให้เท้า แล้วปิดตา
ไปเรื่อยครับ
พร้อมไหมคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเก็บขยะ
ถ้าบอลวิ่งได้
แล้วขึ้นมาถ่ายรูปแล้วค่อยลงน้ำ
แต่ว่าถ้า บอลไม่ค่อยมีแรงแล้ว ลงมาข้างหน้าได้เล็กน้อย มากไป
แล้วถ้าแบบว่าจะหยุดทำไงครับ
จะหยุดมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้
ถ้าจะถึงกระโดดลง
ข้ามเลย
แล้วมันจะไม่นี่เหรอไม่ดึงเราไป
มากเพราะว่าเราเล่นมันจะไม่แรงมาก
พี่หนูไม่ชอบกีฬาทางน้ำเลย
ก็แก
เอาขยะตัวใหญ่เลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ